ฟังก์ชัน Coordinate เป็นโปรแกรมคำนวณค่าพิกัด3มิติของจุดจากข้อมูลรังวัด ระยะลาด มุมดิ่ง มุมราบ ที่วัดโดยกล้อง และค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง ความสูงกล้อง ความสูงเป้า จากการป้อนข้อมูลตามสมการ การทำงานรังวัดด้วยฟังก์ชัน Coordinate มีลักษณะตามรูป ค่าความสูงกล้องและความสูงเป้า เป็นค่าที่วัดได้โดยอาศัยเทปวัดระยะและตั้งค่า ไปที่ตั้งค่าความสูง ทำการวัดความสูงกล้องจากหัวหมุดไปยังแกนระนาบของกล้อง ทำการป้อนความสูงกล้องที่ได้ทำการวัดมา ทำการวัดความสูงเป้าจากหัวหมุดไปยังแกนระนาบของเป้า แล้วทำการป้อนค่าความสูงเป้าที่ทำการวัดมา จากนั้นกดโอเค การทำงานเริ่มต้นจากกดฟังก์ชัน เลือกโหมด Coordinate เลือก Station Orientation เป็นการตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง และการอ้างอิงทิศทางของ Backsight โดยการทำงานของโปรแกรมเป็นไปตามลำดับ ทำการตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง ค่า N ใส่เป็น 1,000 ค่า E ใส่เป็น 500 ค่า Z ใส่เป็น 20 PT ตั้งชื่อเป็น A Instrument Height เป็น 1.680 เมตร โค้ดให้เป็น BM Operator คือชื่อผู้ทำงาน ตั้งค่าวัน เวลา สภาพอากาศ ทำการใส่ค่าอุณหภูมิโดยวัดจากเทอร์โมมิเตอร์ ป้อนค่าอุณหภูมิ จากนั้นทำการใส่ค่าความดันบรรยากาศ ป้อนค่าความดันบรรยากาศ ทำการกด Enter เมื่อตรวจสอบข้อมูลจุดตั้งกล้องถูกต้องครบถ้วน ทำการหมุนกล้องไปยัง backsight ทำการล็อกกล้องแล้วปรับแนวเล็งให้ตรงเป้า เลือกไปที่ Angle เพื่อเลือกการอ้างอิงทิศทาง backsight ด้วยการกำหนดภาคของทิศ Azimuth ทำการกำหนดค่ามุม Azimuth ขึ้นมา โดยที่นี้สมมุติค่า Azimuth เป็น 50 องศา จากนั้นกดโอเค ทำการกดเลือกไปที่ Observation เพื่อทำการอ่านค่าพิกัดของจุด backsight กด Stop จะได้ค่าพิกัดของจุด backsight ออกมา ทำการหมุนกล้องเพื่อทำการรังวัดหาค่าพิกัดของจุดที่ 1 ทำการเปลี่ยนความสูงเป้าที่ฟังก์ชัน HT โดยที่นี้จะใช้ความสูง 1.5 เมตร ทำการกด OBS เพื่อทำการอ่านค่าพิกัดของจุดที่ 1 ทำการกด Stop ก็จะได้ค่าพิกัดของจุดที่ 1 ออกมา ทำการย้ายเป้าไปยังจุดที่ 2 เพื่อทำการหาค่าพิกัด ทำการหมุนกล้องไปยังเป้าจุดที่ 2 แล้วทำการเล็งให้ตรง ทำการกด OBS เพื่อทำการอ่านค่าพิกัดของจุดที่ 2 ทำการกด Stop ก็จะได้ค่าพิกัดของจุดที่ 2 ออกมา ทำการย้ายเป้าไปยังจุดที่ 3 เพื่อทำการหาค่าพิกัด ทำการหมุนกล้องไปยังเป้าจุดที่ 3 แล้วทำการเล็งให้ตรงเป้า ทำการกด OBS เพื่อทำการอ่านค่าพิกัดของจุดที่ 3 ทำการกด Stop ก็จะได้ค่าพิกัดของจุดที่ 3 ออกมา ทำการย้ายเป้าไปยังจุดที่ 4 เพื่อทำการหาค่าพิกัด ทำการหมุนกล้องไปยังเป้าจุดที่ 4 แล้วทำการเล็งให้ตรงเป้า ทำการกด OBS เพื่อทำการอ่านค่าพิกัดของจุดที่ 4 ทำการกด Stop ก็จะได้ค่าพิกัดของจุดที่ 4 ออกมา ค่าพิกัดที่ทำการรังวัดมาทั้ง 4 จุด ก็จะได้ดังภาพที่ขึ้นอยู่นี้ ซึ่งในการรังวัดนี้ใช้ความสูงของเป้าเดียวกัน การอ้างอิงทิศทางวิธีที่ 2 อาศัยค่าพิกัดของจุด backsight เพื่อคำนวณค่าภาคของทิศอาซิมุตกระทำได้โดยทำการหมุนกล้องไปยัง backsight แล้วทำการเล็งให้ตรง จากนั้นทำการเลือก Station Orientation แล้วทำการเลือก Coordinate ทำการป้อนค่าพิกัดของจุด backsight โดย n เท่ากับ 1022.060 e เท่ากับ 526.291 z เท่ากับ 19.946 จากนั้นทำการกดโอเค โปรแกรมจะทำการคำนวณค่าอาซิมุตออกมาเป็น 7 องศา 32 ลิปดา 29 ฟิลิปดา ทำการกด Yes เพื่อยืนยัน ทำการหมุนกล้องไปยังจุดที่ 1 เพื่อหาค่าพิกัด ทำการกด Observation เพื่อทำการยิงค่าพิกัด กด Stop ก็จะได้ค่าพิกัดของจุดที่ 1 ออกมา เมื่อทำการรังวัดในรูปแบบเดิม ค่าพิกัดที่ทำการรังวัดมาทั้ง 4 จุด ก็จะได้ดังภาพ ความถูกต้องของค่าพิกัดมาจากการตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง และการอ้างอิงทิศทางของจุด backsight ทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานของการทำงานฟังก์ชันอื่น ๆ ต่อไป